ความปรารถนาของมนุษย์เราที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดทางกายภาพของตัวเองนี่ มันเก่าแก่แค่ไหนกันครับ หลายคนอาจจะนึกถึงซิลิคอนแวลลีย์แต่จริง ๆ แล้วความฝันนี้มันย้อนกลับไปไกลกว่านั้นมาก ย้อนไปได้ถึงยุคอียิปต์โบราณเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกเส้นทางวิวัฒนาการของไซบอร์กกันครับ จากกายอุปกรณ์ชิ้นแรกสุดของโลก สู่ technology ชีวการแพทย์ล่าสุดในปี 2025 ที่กำลังจะเปลี่ยนนิยามความเป็นมนุษย์ไปตลอดกาล ภารกิจของเราก็คือการแกะรอยว่าจากนิ้วเท้าไม้ธรรมดาธรรมดา มันกลายมาเป็นชิปที่ฝังในสมองได้อย่างไร แล้ว technology พวกนี้กำลังพาเราไปสู่จุดไหน
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของมันเนี่ย มันไม่ได้มาจากความต้องการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพ หรือว่าความแข็งแกร่งอะไรเลยนะคะ แต่มันมาจากความเชื่อทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งมาก
อ๋อ หมายถึงความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายของชาวอียิปต์โบราณเหรอครับ ที่ว่าร่างกายจะต้องครบถ้วนสมบูรณ์เพื่อจะเดินทางไปสู่โลกหน้าได้
ใช่เลยค่ะ ในโลกทัศนะของพวกเขาเนี่ย การสูญเสียอวัยวะ มันไม่ใช่แค่ความบกพร่องในโลกนี้ แต่มันคือความไม่สมบูรณ์ที่จะติดตัวไปชั่วนิรันดร์ พวกเขาเลยสร้างอวัยวะเทียมขึ้นมาเพื่อรักษาสภาพร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุด และหลักฐานที่เป็นรูปธรรมชิ้นแรก ๆ ที่เราเจอก็คือ นิ้วเท้าแห่งไคโรหรือไคโรโทค่ะ
โอเค นิ้วเท้าแห่งไคโร ฟังดูเหมือนเป็นของประกอบพิธีศพมากกว่านะครับ คือมันถูกสร้างมาเพื่อใส่ให้กับมัมมี่เฉยๆ หรือว่ามันใช้งานได้จริงตอนที่เจ้าของยังมีชีวิตอยู่ครับ
นั่นเป็นคำถามที่นักโบราณคดีถกเถียงกันมานานเลยค่ะ แต่สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับนิ้วเท้าชิ้นนี้ ซึ่งอายุย้อนไปถึง 950 ปีก่อนคริสตกาล ก็คือรายละเอียดการออกแบบของมัน มันทำจากไม้กับหนัง มีข้อต่อที่พับงอได้เหมือนนิ้วเท้าจริง ๆ เลย ซึ่งมันบ่งบอกถึงความเข้าใจในหลักสรีรวิทยาการเดินอย่างลึกซึ้งมาก และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือหลักฐานการใช้งานค่ะ
หลักฐานการใช้งาน เราจะรู้ได้ยังไงครับว่ามันถูกใช้งานจริง
เราเอาพื้นรองเท้าไปซ่อมนั่นแหละค่ะ แล้วเพื่อพิสูจน์ให้แน่ชัดขึ้นไปอีก เขาก็สร้างแบบจำลองที่เหมือนเป๊ะๆขึ้นมา แล้วให้นักวิจัยที่สูญเสียนิ้วหัวแม่เท้าจริง ๆ ลองใส่เดินดู ผลก็คือมันช่วยในการทรงตัวและช่วยส่งแรงตอนก้าวเดินได้ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ มันคือเครื่องมือทางการแพทย์ที่ใช้งานได้จริงชิ้นแรก ๆ ของโลกเลย
สุดยอดเลย แสดงว่าแนวคิดเรื่องการทดแทนอวัยวะนี่มีมานานกว่า 3,000 ปีแล้ว แล้วก็ไม่ใช่แค่วัฒนธรรมเดียวด้วย ในเอกสารก็พูดถึงขาเทียมแห่งคาปัวของชาวโรมันที่ทำจากบรอนซ์ และก็เรื่องของนายพลมาคัสเซอร์ชิอุสซิลุสที่สร้างมือเหล็กขึ้นมาเพื่อใช้ถือโล่ในสนามรบ แต่การจะสร้างของพวกนี้ได้ แสดงว่าต้องมีการตัดอวัยวะเกิดขึ้นก่อน ซึ่งมันพาเราไปสู่ยุคที่น่ากลัวมากของการแพทย์
ใช่ค่ะ ก่อนที่เราจะมีกายอุปกรณ์ล้ำๆได้ เราต้องผ่านยุคมืดของการผ่าตัดมาก่อน ซึ่งในยุคนั้นมันคือฝันร้ายดีๆ นี่เองค่ะ
เดี๋ยวนะครับ คือในยุคนั้นการผ่าตัดที่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้วัดกันที่ความแม่นยำหรือความสะอาด แต่กลับวัดกันที่ความเร็วอย่างนั้นเหรอครับ ฟังดูบ้ามากเลย เหมือนเป้าหมายหลักคือให้คนไข้รอดจากความเจ็บปวดบนเตียงให้ได้ก่อน แต่จะไปตายทีหลังจากการติดเชื้อก็อีกเรื่อง
มันคือภาพสะท้อนที่น่ากลัวของข้อจำกัดในยุคนั้นเลยค่ะ ศัลยแพทย์ที่โด่งดังที่สุดในลอนดอนอย่างโรเบิร์ตลิสตัน ได้รับฉายาว่ามีดที่เร็วที่สุดในเวสต์เอนด์เขาสามารถตัดขาคนไข้ได้ในเวลาไม่ถึง 3 นาที เหตุผลก็เพื่อลดโอกาสที่คนไข้จะเสียชีวิตจากอาการช็อกเพราะความเจ็บปวด หรือเสียเลือดมากเกินไป แต่ความเร็วก็ต้องแลกมากับความผิดพลาดที่น่าสยดสยอง และที่เลวร้ายกว่านั้นคือสภาพแวดล้อมในห้องผ่าตัดค่ะ เสื้อคลุมที่เปื้อนเลือดของศัลยแพทย์ถูกมองเป็นเครื่องหมายแห่งประสบการณ์ อัตราการเสียชีวิตจากการตัดอวัยวะในลอนดอนช่วงทศวรรษ 1850 สูงถึง 46%เลยนะคะ
โอ้โห เกือบครึ่งหนึ่งเลย สาเหตุหลักก็คือการติดเชื้อ
ถูกต้องค่ะ และนี่คือ insight ที่สำคัญมาก คือ technology ไซบอร์กไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยหากปราศจากการปฏิวัติเรื่องความสะอาด มันไม่ใช่เรื่องของวิศวกรรมกลไกที่ซับซ้อน แต่เป็นเรื่องพื้นฐานอย่างการฆ่าเชื้อ ที่เป็นประตูบานแรกสู่การเชื่อมต่อร่างกายกับเครื่องจักรได้อย่างปลอดภัย จนกระทั่งปี 1864 โจเซฟ ลิสเตอร์ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากทฤษฎีเชื้อโรคของลุยส์ ปาสเตอร์ ได้ริเริ่มสิ่งที่ตอนนั้นใครๆ ก็มองว่าประหลาด คือการใช้กรดคาร์บอลิกทำความสะอาดเครื่องมือแล้วก็พ่นในอากาศระหว่างผ่าตัด
ซึ่งนั่นเปลี่ยนเกมไปเลย การปฏิวัติเรื่องความสะอาดของลิสเตอร์มาทำให้เราสามารถเปิดร่างกายมนุษย์อย่างปลอดภัยแล้ว แต่นั่นก็เป็นแค่ครึ่งทางใช่ไหมครับ เพราะถึงจะผ่าตัดใส่แขนกลเข้าไปได้ แต่คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะคุยกับมันยังไง จะสั่งให้มันหยิบแก้วน้ำด้วยความคิดได้ยังไง
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ และคำตอบก็คือ การเดินสายไฟระบบประสาทของมนุษย์ขึ้นมาใหม่ ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า TMR หรือ Targeted Muscle Reinnervation คือศัลยแพทย์จะย้ายเส้นประสาทที่เคยควบคุมแขนที่ขาดไป ซึ่งตอนนี้ไม่มีประโยชน์แล้ว ไปเชื่อมต่อกับกล้ามเนื้อส่วนอื่นที่ยังทำงานได้ดีอยู่ เช่น กล้ามเนื้อหน้าอก
ฟังดูซับซ้อนมากเลยครับ ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ
มันเหมือนกับการย้ายสายไฟของสวิตช์ไฟในห้องนอนที่ไม่ได้ใช้แล้ว ไปต่อกับโคมไฟในห้องนั่งเล่นแทนค่ะ พอคุณคิดจะเปิดไฟในห้องนอน คือคิดจะขยับมือที่ไม่มีอยู่แล้ว ไฟในห้องนั่งเล่น หรือในที่นี้คือกล้ามเนื้อหน้าอก ก็จะติดขึ้นมาแทน คือมันจะเกิดการกระตุกของกล้ามเนื้อขึ้นมา
อ๋อ แล้วเราก็เอาเซ็นเซอร์ไปจับการกระตุกของกล้ามเนื้อหน้าอก เพื่อแปลเป็นคำสั่งให้แขนกลขยับ แปลว่าสมองไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแขนจริง ๆ หายไปแล้ว มันแค่ส่งสัญญาณออกไปเหมือนเดิม แต่เราไปดักจับสัญญาณนั้นที่ปลายทางใหม่
ใช่เลยค่ะ วิธีนี้ทำให้การควบคุมแขนกลเป็นธรรมชาติ แล้วก็แม่นยำขึ้นมาก และยังมีผลพลอยได้ที่สำคัญสุดๆ คือ มันช่วยลดอาการเจ็บปวดจากแขนขาที่ขาดไป หรือที่เรียกว่า phantom limb pain ได้อย่างมีนัยสำคัญด้วยค่ะ
แล้วนอกจาก TMR ยังมี technology อื่นอีกไหมครับ ที่ช่วยให้กายอุปกรณ์ รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายมากขึ้น
มีค่ะ อีก technology ที่สำคัญมากคือ osseointegration หรือการฝังแกนไทเทเนียมเข้าไปในกระดูกโดยตรงเลย เพื่อใช้เป็นจุดเชื่อมต่อกับกายอุปกรณ์
ฟังดูดีมากนะครับ ที่มันจะมั่นคงแข็งแรง แต่ว่าการมีแท่งโลหะฝังทะลุผิวหนังออกมาแบบถาวร มันไม่เพิ่มความเสี่ยงเรื่องการติดเชื้อรุนแรงเหรอครับ หรือมีข้อจำกัดอะไรบ้าง
นาวัสดุไทเทเนียมให้เข้ากันได้ทางชีวภาพมากขึ้น และเทคนิคการผ่าตัดที่ดีขึ้นทำให้ความเสี่ยงลดลงไปมาก แต่สิ่งที่ได้กลับมามันน่าทึ่งกว่านั้นค่ะ มันทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า osseoperception คือผู้ป่วยสามารถรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนผ่านกระดูกได้โดยตรง เวลาที่ขาเทียมสัมผัสกับพื้นผิวที่แตกต่างกัน เช่นเดินบนพื้นหญ้าเทียบกับพื้นคอนกรีต พวกเขาสามารถรับรู้ความรู้สึกนั้นได้ทำให้รู้สึกว่าขาเทียมนั้นเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายจริง ๆ ไม่ใช่แค่อุปกรณ์ที่เอามาติดไว้เฉยๆ
โอ้โห จากการแทนที่สิ่งที่อยู่ภายนอก ตอนนี้เรากำลังก้าวไปสู่การสร้างสิ่งจะมาอยู่ข้างในร่างกายเราเลย ในเอกสารพูดถึงการพิมพ์อวัยวะชีวภาพสามมิติ ซึ่งฟังดูเหมือนเวทมนต์เลยนะครับ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดคืออะไรครับ มันคือเรื่องของหมึกที่เป็นเซลล์ หรือเป็นเรื่องของเครื่องพิมพ์ที่ต้องซับซ้อนพอ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ จริง ๆ แล้วเป็นทั้งสองอย่างเลย แต่ปัญหาที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ปวดหัวที่สุดตอนนี้คือ ระบบประปาค่ะ
ระบบประปา หมายถึงอะไรครับ
หมายถึงระบบหลอดเลือดฝอยที่ต้องแตกแขนงไปทั่วอวัยวะ เพื่อส่งออกซิเจนและสารอาหารค่ะ เราอาจจะพิมพ์โครงสร้างของหัวใจหรือไตขึ้นมาได้จากหมึกชีวภาพหรือ Bioink ซึ่งก็คือเจลที่มีเซลล์มีชีวิตผสมอยู่ ด้วย technology ใหม่ๆ อย่าง volumetric bioprinting ที่สามารถพิมพ์โครงสร้างทั้งชิ้นได้ในไม่กี่วินาที แต่ถ้าไม่มีระบบท่อส่งสารอาหารที่ซับซ้อนนี้ เซลล์ที่อยู่ข้างในก็จะตายหมดภายในไม่กี่ชั่วโมง นี่คือโจทย์ที่ยากที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือเราสร้างตึกได้ แต่ยังเดินท่อน้ำท่อไฟเข้าไปไม่ได้ แล้วตอนนี้มีอะไรที่เราทำสำเร็จแล้วบ้างครับ พอจะมีตัวอย่างที่เอามาใช้กับคนจริง ๆ ได้แล้วหรือยัง
มีแล้วค่ะ และเป็นความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์เลย ในเกาหลีใต้มีการปลูกถ่ายท่อลมที่สร้างจากการพิมพ์สามมิติให้กับผู้ป่วยสำเร็จแล้ว ส่วนในประเทศไทย โรงพยาบาลศิริราชก็นำ technology นี้มาใช้สร้างกระดูกไทเทเนียมเฉพาะบุคคล อย่างเช่นแผ่นกะโหลกหรือข้อสะโพกเทียม ซึ่งช่วยให้การผ่าตัดพอดีกับร่างกายผู้ป่วยเป๊ะๆและลดเวลาในห้องผ่าตัดไปได้มากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เราสร้างท่อลมได้แล้ว สร้างกระดูกได้แล้ว นี่มันหมายความว่าอีกไม่นานเราจะสามารถสั่งพิมพ์หัวใจหรือตับจากเครื่องพิมพ์สามมิติได้เลยเหรอครับ หรือว่ามันยังมีอุปสรรคที่ใหญ่กว่านั้นขวางอยู่
อุปสรรคเรื่องระบบประปาที่ว่าไปยังคงเป็นกำแพงที่ใหญ่ที่สุดค่ะสำหรับอวัยวะที่ซับซ้อนอย่างหัวใจหรือไต นักวิจัยคาดว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกราวๆ 10-15 ปี ถึงจะสามารถพิมพ์อวัยวะที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์และปลูกถ่ายในมนุษย์ได้สำเร็จค่ะ
เอาล่ะครับ จากแขนขาภายนอกมาสู่อวัยวะภายใน พรมแดนสุดท้ายก็คงหนีไม่พ้นศูนย์บัญชาการของร่างกาย นั่นก็คือสมอง และแน่นอนว่าตอนนี้ทุกคนกำลังพูดถึง Neuralink ของ Elon Musk
หัวใจของ Neuralink คือชิป N1 ที่ฝังลงในกะโหลกศีรษะ แต่ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงอยู่ที่หุ่นยนต์ผ่าตัดของพวกเขาค่ะ มันสามารถสอดสายอิเล็กโทรดที่เล็กกว่าเส้นผมมนุษย์กว่า 1,000 เส้น เข้าไปในสมองอย่างแม่นยำสุดๆ ในระดับไมครอน เพื่อหลีกเลี่ยงการทำลายเส้นเลือดฝอยแล้วก็เนื้อเยื่อสมองที่บอบบาง
แล้วผลลัพธ์จากการทดลองในมนุษย์เป็นยังไงบ้างครับ เห็นข่าวว่าผู้ป่วยคนแรกสามารถเล่นเกมคอมพิวเตอร์ได้
น่าทึ่งมากค่ะ ผู้ป่วยอัมพาตคนแรก สามารถควบคุมเคอร์เซอร์เมาส์บนคอมพิวเตอร์ได้ด้วยความคิดเลย และสามารถเล่นเกมหมากรุกได้อย่างลื่นไหลเกือบเท่าคนปกติเลยค่ะ
น่าทึ่งจริง ๆ ครับ แต่ผมขอท้าทายประเด็นนี้หน่อย การควบคุมเคอร์เซอร์ด้วยความคิดนี่มันต่างจากการใช้ technology สั่งการด้วยเสียง หรือการติดตามสายตามากน้อยแค่ไหนครับ คือมันเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ หรือเป็นแค่การปรับปรุงวิธีการสั่งการที่เรามีอยู่แล้วให้ดีขึ้นเฉยๆ
การปรับปรุงวิธีการควบคุม แต่ศักยภาพที่แท้จริงของมันอยู่ตรง bandwidth ของข้อมูลค่ะ technology นี้ไม่ใช่แค่เมาส์ที่ดีขึ้น แต่มันคือการสร้างทางด่วนข้อมูลระหว่างสมองกับคอมพิวเตอร์โดยตรง Neuralink ได้รับสถานะ Breakthrough Device จาก FDA ไม่ใช่แค่โครงการขยับเมาส์ แต่สำหรับโครงการฟื้นฟูการพูดจากความคิด และโครงการที่มุ่งจะคืนการมองเห็นให้คนตาบอดโดยตรงผ่านการกระตุ้นสมองส่วนการมองเห็น ซึ่งนั่นคือการก้าวกระโดดที่แท้จริงค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็นแพลตฟอร์มสำหรับอนาคตที่ไกลกว่านั้นมาก แต่ Neuralink ก็ไม่ใช่เจ้าเดียวในสนามนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มีผู้เล่นรายอื่นที่มีแนวทางต่างกันไปอย่างน่าสนใจ เช่น Synchronoss ที่ใช้วิธีสอดอุปกรณ์ผ่านหลอดเลือดดำที่คอ ขึ้นไปวางในสมองโดยไม่ต้องผ่าตัดเปิดกะโหลกเลย ซึ่งปลอดภัยกว่าและเข้าถึงการใช้งานทางคลินิกได้ง่ายกว่ามาก ในขณะที่บริษัทอย่าง BlackRock Neurotech ก็จะมุ่งเน้นไปที่อุปกรณ์ความละเอียดสูงมาก ๆ ที่มีช่องสัญญาณเป็นหมื่นช่อง เพื่องานวิจัยทางการแพทย์ที่ต้องการข้อมูลสมองที่ละเอียดสุด ๆ ค่ะ
ทั้งหมดนี้มันกำลังพาเราไปสู่จุดที่นิยายวิทยาศาสตร์กำลังจะกลายเป็นความจริงในห้องปฏิบัติการ เราเปลี่ยนแขนขาได้กำลังจะพิมพ์อวัยวะภายในได้ และตอนนี้เรากำลังเชื่อมต่อสมองเข้ากับคอมพิวเตอร์ มันนำเราไปสู่คำถามเชิงปรัชญาที่ใหญ่มาก ว่าเรากำลังจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน
ใช่ค่ะ มันนำเราย้อนกลับไปสู่ปฏิทรรศน์โบราณของกรีกที่เรียกว่าเรือของทีซูสคำถามก็คือ ถ้าเรามีเรือของทีซูสแล้วเราเริ่มเปลี่ยนไม้กระดานบนเรือไปทีละแผ่นๆ จนกระทั่งไม่มีไม้แผ่นเดิมเหลืออยู่เลยแม้แต่ชิ้นเดียวคำถามคือ เรือลำนั้นยังเป็นเรือลำเดิมของทีซูสอยู่หรือไม่
ซึ่งก็เหมือนกับมนุษย์ ถ้าเราเปลี่ยนแขนเป็นแขนกล เปลี่ยนหัวใจเป็นปั๊มเทียม และเสริมสมองด้วยชิปคอมพิวเตอร์ ณ จุดไหนที่ความเป็นตัวเราจะสิ้นสุดลง
นี่คือแก่นของแนวคิด transhumanism ที่มองว่านี่คือขั้นต่อไปของวิวัฒนาการที่เราเป็นผู้กำหนดทิศทางเอง แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันก็สร้างความกังวลอย่างมหาศาล เกี่ยวกับความไม่เท่าเทียมทางชีวภาพ หรือ biological inequality
จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีแต่คนรวยเท่านั้นที่สามารถอัปเกรดร่างกาย และความสามารถทางปัญญาของตัวเองได้ ช่องว่างระหว่างคนที่มีกับไม่มี มันจะไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของความสามารถพื้นฐานของมนุษย์เลย
นี่คือจุดที่กฎหมายและจริยธรรมต้องรีบตามให้ทันค่ะ ในปี 2025 หลายประเทศเริ่มร่างกฎหมายเพื่อคุ้มครองความเป็นส่วนตัวของข้อมูลสมอง หรือ neuroprivacy อย่างจริงจัง เพราะข้อมูลความคิดของเราคือข้อมูลส่วนตัวขั้นสูงสุด แต่ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดตอนนี้คือ ทัศนคติของสังคมค่ะ จากผลสำรวจล่าสุดพบว่า ผู้คนส่วนใหญ่ยอมรับและสนับสนุนการใช้ technology เพื่อการฟื้นฟู คือซ่อมแซมร่างกายที่บกพร่อง แต่จะเริ่มรู้สึกหวาดระแวงและมองว่ามันผิดศีลธรรม หากเป็นการใช้ technology เพื่อเสริมสมรรถนะ ให้ตัวเองเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป
เส้นแบ่งระหว่างการซ่อมแซมกับการอัปเกรด
ใช่ค่ะ และเส้นแบ่งนี้มันเบลอลงทุกวัน ความขัดแย้งทางความคิดเห็นตรงนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นความท้าทายทางสังคมที่ใหญ่ที่สุดในทศวรรษหน้า
ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปการเดินทางอันน่าทึ่งของเราในวันนี้กันนะครับ เราเริ่มต้นจากนิ้วเท้าไม้ในอียิปต์โบราณ ที่สร้างขึ้นจากความเชื่อทางจิตวิญญาณ ผ่านห้องผ่าตัดสุดโหดในศตวรรษที่ 19 ที่ความเร็วคือทุกสิ่ง และการปฏิวัติเรื่องความสะอาดได้เปิดประตูสู่ยุคใหม่ สู่แขนกลไบโอนิกที่สามารถรู้สึกได้เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย และท้ายที่สุดคือชิปที่ฝังในสมอง ที่กำลังจะเปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นการกระทำได้จริง ๆ
วิศวกรรมชีวการแพทย์ ได้เปลี่ยนสิ่งที่เคยอยู่ในจินตนาการ ให้กลายเป็นความจริงทางวิทยาศาสตร์ค่ะ มันคือการเดินทางของความหวังที่มอบโอกาสครั้งที่สองให้กับผู้คนนับล้าน และในขณะเดียวกัน ก็ตั้งคำถามที่ท้าทายถึงแก่นแท้ของความเป็นมนุษย์ของเราเอง
สุดท้ายนี้เราอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ ที่ผ่านมาเราเน้นการใช้ technology เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกาย แต่เมื่อเส้นแบ่งระหว่างการฟื้นฟูกับการเสริมสมรรถนะเริ่มเลือนลางลงเรื่อยๆ ลองจินตนาการถึงสถานการณ์นี้ดูนะครับ
ลองจินตนาการถึงการสัมภาษณ์งานในปี 2040 ค่ะ ผู้สมัครสองคนมีความสามารถใกล้เคียงกัน แต่คนหนึ่งสามารถเรียนรู้คู่มือทางเทคนิคทั้งหมดของบริษัทได้ภายในคืนเดียว เพราะเขาดาวน์โหลดมันเข้าสู่ชิปในสมองของเขาโดยตรง ในขณะที่อีกคนใช้เวลาอ่านและทำความเข้าใจเป็นสัปดาห์ คำถามคือ เราจะมองว่าชิปนั้นเป็นแค่เครื่องมือเหมือนสมาร์ทโฟน หรือเครื่องคิดเลข หรือเราจะมองว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานของความมนุษย์ ที่สร้างความได้เปรียบอย่างไม่เป็นธรรม และอาจสร้างความแตกแยกทางสังคมในรูปแบบที่เราไม่เคยเจอมาก่อน
นี่คือคำถามที่เราทุกคนจะต้องร่วมกันหาคำตอบในอนาคตอันใกล้นี้ครับ